มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตั๋วนะคะ ใครอยู่แถวๆ เวอร์จิเนียนะคะ อยู่แถวๆ DC นะคะ วันนี้ตั๋วโคเรียแอร์นะคะ ที่ไปเมืองไทยนะคะ ลดราคานะคะ รีบซื้อด่วนเลยจ้า ถ้าใครจะไปนะคะ ปลายปีนี้ สามีข้อยนะคะ ตื่นมาตื่นเต้นมากเลยจ้า ตื่นเต้นมากกว่าเมียอีก เออ ดีใจจะได้ไปเมืองไทย โอ้ย <laughs> นึกว่าอะไร เธอ เธอ วันนี้แหละ วันนี้แหละ เพิ่นว่า ผัวข้อยน่ะแหมพี่น้อง ตื่นเต้น เออ หล่อนน่ะจอบเบิ่งราคาตั๋วมาตลอดนะคะ ก็ถ้าใครอยู่แถวๆ DC นะคะ เวอร์จิเนีย หรือใกล้ๆ DC นะคะ ที่ไปขึ้นที่ดัลลัสแอร์พอร์ตนะคะ วันนี้ตั๋วลดนะคะ ประกาศให้โลกรู้จ้า รีบซื้อนะคะ ถ้าใครจะกลับเมืองไทยนะจ๊ะ จะบอกข่าวดีให้ทราบจ้า เพราะว่ามันไม่ลดบ่อยนะจ๊ะ นานๆ ทีนะคะ รีบซื้อนะคะ ถ้าใครพร้อมก็จัดไปเลยจ้า สามีข้อยเว้าเมาะเมาะม้อยสามีก่อนค่ะพี่น้อง สามีข้อยนะคะ พอเห็นตั๋วแล้วนะคะ รีบโทรบอกเพื่อนคนนู้นคนนี้ <laughs> อีพ่ออีแม่ข้อย เพราะว่าเพิ่นสิมีหมู่เมือนำหลายคนนั่นนะจ๊ะ เพิ่นก็โทรบอกหมู่อยู่หั้นอยู่นี่ เพราะว่าตั๋วลดเด้อ เด้อ มื้อนี้นะ พวกที่อยู่แถวนำกันนี่นะคะ ให้ฟ้าวซื้อเด้อ เพิ่นว่าก็โทรบอกน้องเพิ่น โทรบอกเจ้านายเพิ่น เจ้านายเพิ่นก็สิไปนะคะ บัดนี้เดี๋ยวสิถ่ายรูปหลายๆ ลงให้เบิ่งเด้อค่ะ สาวๆ เจ้านายสามีโสดนะจ๊ะ <laughs> บอกประกาศให้โลกรู้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ลงให้ดูนะคะ สาวๆ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวกรุงเทพแล้วก็พัทยานะคะ แต่ดิฉันจะกลับบ้านก่อนที่อุบลก่อนนะคะ เดี๋ยวสัก 3-4 วันนะคะ แล้วก็จะมาเที่ยวกรุงเทพนะคะ มารับเพื่อนที่กรุงเทพต่อนะจ๊ะ แล้วก็จะไปพัทยาต่อ ก็อยู่ยาวพัทยาเลยค่ะ เพราะว่าสามีชอบพัทยานะคะ แล้วทีนี้นะคะ ผู้บ่าวโสดนะคะ หลายคนนะคะ มีน้องสามี มีเพื่อนสามีนะคะ เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังนะคะ EP หน้าพุ้นนะ <laughs> แต่อยากหัวนะพี่น้อง ไปกับข้อยม่วนค่ะ ไม่มีไม่ม่วนค่ะ ผัวข้อยชอบม่วนนะคะ ค่ะ ค่ะ มีเพื่อนทุกครั้งที่ไปเรามีเพื่อนไปด้วยตลอดนะคะ ไปม่วนค่ะ ไม่เมาไม่เลิก <laughs> ถ้าเขาไม่ปิดผับไม่กลับ <laughs> ประจำค่ะ ขาประจำขาเลาะนะคะ เจอกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ซื้อตั๋วไปเมืองไทยนะคะ ปลายปีนะคะ พฤศจิกายนนะคะ ใครพร้อมก็ไปจัดตั๋วนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะไม่ลดบ่อยค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ โคเรียแอร์แถวนี้นะคะ โอเคจ้า บอกข่าวดีให้ทราบ